ตัวช่วงล่างเนี่ยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะ ยางแม้จะบางนะ แต่ว่ามาดีฮะ การทรงตัวต่างๆอะไรมันดีขึ้นกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์อยู่แล้ว น้ำหนักถ่วงอ่ะมันมาอยู่ใต้เบาะ ใต้พื้นทั้งหมดเนี่ยมันจะเนียนกว่า เวลาที่ขับด้วยความเร็วสูง เวลาเข้าโค้งพวงมาลัยมี center mark ให้ด้วย มันช่วยให้เราไม่หลงทิศเวลาขับด้วยความเร็วสูงนะ ปุ่ม boost ที่มือซ้ายผมนี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้ มีเอาไว้เวลาที่เราจะเร่งแซงแบบฉุกเฉิน boost แรงบิดสูงสุดขึ้นมา สิบ วินาที ดึงกันแบบหลังติดเบาะหงายหลังเลย มองไปดูที่แบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลายคนใจตะปุ่มตะป่อมแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใจคอไม่ดีแล้ว
bmw i5 หรือที่เราเรียกกันว่า ไอห้า นะครับ เปิดตัวด้วยราคาตัวเริ่มต้นนะครับ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น สี่สิบ ไอ ส่วนคันนี้ที่คุณเห็นเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดนะครับ มากับรหัส m หกสิบ นะครับ ค่าตัว ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และวันนี้ผมจะพาไปทดลองขับเจ้า m หกสิบ คันนี้ครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงไปรอดูกันได้เลย เราถึงสเปคพื้นฐานของเจ้า bmw i5 กันก่อน โครงสร้างตัวถังนั้นเป็นการพัฒนาร่วมกันกับซีรีส์ห้า รุ่นปกตินะครับ ซึ่งมีรหัสการพัฒนาว่า จี หกสิบ ณ วันที่ผมรีวิวอยู่นี่ จี หกสิบ รุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลและรุ่น Plug-in Hybrid นั้นเปิดตัวเปิดราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนรุ่นที่เป็นไฟฟ้าอยู่นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลย หัวใจของเขาเป็นมอเตอร์ สอง ตัวนะครับหนึ่งตัวทางด้านหน้า หนึ่งตัวทางด้านหลัง มีพละกำลังรวมสูงสุด หกร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดรวมสูงสุด เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่มีขนาดความจุ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์อาว ระยะทางวิ่งไกลสุดเคลมไว้ที่ ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับ ซึ่งมาตรฐานนี้ก็น่าเชื่อถือนะ ส่วนจะวิ่งจริงได้เท่าไหร่ ตามสไตล์การขับของผมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาดูในส่วนของตัวรถกันก่อน กระจังหน้ามาในรูปทรงกรวยไตตามสไตล์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ แต่เขาจะไม่มีตัวรังผึ้งแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นแบบตันๆหมดเลย เพราะว่าคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวลมเข้าไปช่วยในส่วนของการระบายความร้อนแล้วนะครับ ใช้แค่แผงข้างล่างตรงนี้พอนะครับ โลโก้ M แปลว่ารถคันนี้พัฒนาโดยทีมงาน M นั่นเองนะครับ อย่างที่เรียนไว้เมื่อกี้ว่าตัวรหัสต่อท้ายของเขาก็คือ m หกสิบ เพราะฉะนั้นนี่ตัวนี้ตัวแรง นี่เรดาร์ นี่คือกล้อง เป็นกล้องส่องทางด้านหน้านะ ก็มีส่วนช่วยในการขับขี่ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แต่ถามว่าเสียวไหม เสียวนะ เพราะมันดูแล้วมันค่อนข้างยื่นออกมานิดนึงนะ ถัดมาดีไซน์ของตัวไฟตัวนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี นะ เขาไม่ได้เป็น laser light แล้วเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ เป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์สวยยิ่งกลางคืนแบบอย่างเงี้ย ผมชอบเลยนะครับ ดีไซน์ทางด้านข้างครับ เป็นซีรีส์ห้าที่ผมดูแล้วนะ มีความคล้ายคลึงกับตัว อี หกสิบ คือมันจะอ้วนๆหน่อยนะครับ มีเหลี่ยมมีสัน แล้วก็ความลู่ลมเนี่ยมันจะดูแปลกๆตา โดยส่วนตัวผมว่ามันเทอะทะไปหน่อยด้านหน้าเนี่ยชอบนะ แต่ด้านข้างเนี่ยผมรู้สึกว่าแปลกๆ ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะครับ ล้อและยาง นี่ฮะ มากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Individual ยางได้มิชลินนะครับ สองห้าห้าสามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะ เป็นยางไซส์ใหญ่เลยเบรก M ตามมาตรฐานอยู่แล้ว เพราะคันนี้มากับรหัส m หกสิบ ใหญ่เลยอะยี่สิบเอ็ด นี่ถือว่าอาจจะกระด้างได้ แต่ว่าไซส์ สามสิบห้า ก็ค่อยยังชั่วนะครับ ส่วนยางหลังเป็น สองแปดห้า สามสิบ นะ อาร์ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน หน้ายางบาง บางกว่าทางด้านหน้านะครับ ดีไซน์ทางด้านท้ายครับ นี่ถ้าเป็นตัว M อย่างที่ผมบอกไว้ เขาก็จะได้ตัวตูดเป็ดตรงนี้ด้วย อ่า นี่ดูสวยงามดี ผมค่อนข้างชอบนะ นี่เลย ดีไซน์ไฟสวยมาเป็นเส้น สอง เส้นแนวยาวแบบนี้ แต่ไม่ใช่แบบยาวเต็มอย่างนี้นะครับ Diffuser อันนี้ก็ดีไซน์ดีเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นคลิปใหญ่และยาวมากนัก แต่ว่าอันนี้เอาไว้รีดอากาศได้นะครับ และมีตรงนี้นี่คือไฟเบรกนะ อยู่ทางด้านล่างนะครับ กล้องเห็นกันชัดๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ดีนะ มีที่มีน้ำด้วยนะ มีน้ำ มีน้ำฉีดกล้อง มีน้ำฉีดทำความสะอาดด้วย เออ ดีอ่ะ นี่ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พื้นที่เก็บของใส่ถุงก๊อฟได้ น่าจะใบเดียว อีกใบหนึ่งน่าจะไม่ไหวนะครับ เท่าที่ดูจากตรงนี้ และมีชุดชาร์จฉุกเฉินมาให้ด้วยนะครับ ภายในห้องโดยสารขออนุญาตเริ่มที่ด้านหลังก่อนนะครับ นี่เบาะนั่ง โอ้เอ่อใช้คำว่าใหญ่และยาวแล้วก็ support มาจนถึงตัวน่องผมเลยนี่เกือบเกือบหัวเข่าได้เลยตรงนี้ดีนะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับ มีพื้นที่เหลือประมาณนี้นะหนึ่งฝ่ามือก็ถือว่าไม่อึดอัดและเบาะเนี่ยนั่งค่อนข้างจม ถ้าเป็นคนตัวใหญ่หรือเป็นผู้สูงวัยอาจจะไม่ค่อยชอบลักษณะของเบาะแบบนี้นะครับ ตัวเบาะเองก็ไม่สามารถปรับเอนได้ แต่ถ้าเราจะจะเอนอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ได้ม่านบังแดดไม่เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ แต่ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา นี่ก็ใช้มือเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ได้ง่ายๆครับ นี่ที่เท้าแขนตรงกลางธรรมดามาก อยู่ในตำแหน่งที่ดีออกแบบมาดีไซน์ดี แต่มันธรรมดาไปนิดนึง หนังคุณภาพดีก็ถ้าถ้าถ้าจะพูดผสมราคา คือด้วยค่าตัวประมาณ ห้า ล้านแบบนี้นะห้าล้านห้าต้องไปวัดกันที่สมรรถนะ ถ้าคือ ห้า ล้านอ่ะผมก็อยากได้อะไรที่มันมีลูกเล่นเยอะกว่านี้หน่อยสำหรับตัวเนี่ยฮะชุดนี้ไม่ใช่แค่มีแค่ที่วางแก้ว แค่นี้เลยมันดูธรรมดาเกินไปนะครับ มีช่องแอร์ มีที่ชาร์จ ยู เอส บี สอง จุดนะครับ เป็นแบบ Type C นะ มีจอปรับอุณหภูมิได้ ได้หลังคา Panoramic Glass Roof บานใหญ่ อันนี้ดีงาม ไม่รู้เห็นผมกันไหม เห็นไหม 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 เนาะ ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จ ยู เอส บี ด้วยนะครับ เป็นแบบ Type C ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถที่จะติดตั้งจอ เราสามารถที่จะใช้จอได้นะครับ มา ก็ดูแล้วไม่ใหญ่กว่าเดิมเท่าไหร่เลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าตัวเดิมนะ รู้สึกว่ามันเท่าๆเดิมแหละนะครับสำหรับเจ้าตัว จี หกสิบ ตัว ไอ ห้า คันนี้ ส่วนการออกแบบดีไซน์ทางด้านหน้าครับ ก็มากับความเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคปัจจุบันนี้นะครับ ยุคปัจจุบันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้อะไรมาบ้าง ใช่ครับ ได้จอโค้งยาว นี่คือดีไซน์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในยุคนี้ ได้ช่องแอร์ที่มองไม่เห็น ดี แต่จริงๆแล้วเราปรับตรงนี้ได้นะ เราปรับทิศทางแอร์ได้ตรงนี้นะ เป็น เป็น มันไม่ใช่เป็นปุ่ม แต่มันเป็นเหมือนตัว touch screen นะครับ นี่ ก็ดี ผมชอบ มันง่าย ไม่ต้องไปค้นหาบนหน้าจอนะครับ ดีไซน์ตรงนี้ให้ความรู้สึกที่เป็นสปอร์ต พวงมาลัยมี center mark แบบนี้ดีงาม มี Paddle Shift ตัวนี้เป็น Paddle Shift สำหรับ Boost Mode นะครับ ตัว Boost Mode เนี่ยมีประโยชน์ก็คือเอาไว้เวลาเราจะเร่งแซงนะครับ เขาจะขยายแรงบิดสูงสุดเข้าไปอยู่ในจุดสูงสุดในเวลาประมาณ สิบ วินาที ทำให้เราสามารถแซงในภาวะฉุกเฉินได้อย่างมั่นใจ นี่ดีไซน์ต่างๆ พวกนี้ดี คุณภาพวัสดุต่างๆ นี่เกรดดีเลยนะครับ แน่นอนแต่ลดราคา ห้า ล้านเนาะ ประกอบจากเยอรมันนะครับ ส่วนตรงกลางนี่ อันเนี้ยเป็นจุดที่ผมบอกตลอดนะครับว่ามันสวยแหละ มันเป็นแบบ gloss black นะ เป็นดำเงาวาบสวย แต่ใช้งานในเมืองไทยเนี่ย แสงเวลาขับกลางวันเนี่ยมันจะจูดกระเด็นมาเข้าตา และยิ่งเจอปุ่มเป็นคริสตัลแบบนี้นะ เนี่ยกลางคืนเจอแค่แสงไฟก็กระเด็นมาเข้าตาแล้ว มันสามารถสะท้อนเข้าตาเราได้ สวยไหมสวย ชอบไหมชอบ แต่มันมีปัญหานิดนึงแค่ตรงที่ว่าเวลามันสะท้อนมามันเข้าตาเราก็เลย ถ้าเป็นไปได้อะไม่อยากให้มันสะท้อนนะครับ ส่วนดีไซน์ต่างๆอะไรนี้ผมชอบเลย แล้วก็ฟังก์ชันใช้งานง่ายครับ มีมาอยู่ครบเลยพวกวิทยุ แล้วก็ตัว shortcut ตัว iDrive ตัวปุ่ม Home ตัวนี่กล้องมองรอบคัน นี่กลางคืนนะก็ชัดด้วยนะ อันนี้ดีนะครับ ตัวเกียร์ก็ใช้งานง่าย และไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็มีปุ่ม start stop มาให้เราก็จะไม่สับสน และทุกครั้งที่เปิดประตูปุ๊บ ระบบเกียร์จะเข้ามาอยู่ที่ park ให้ทันทีนะครับก็จะมา P เลย ไม่ต้องกังวลเลยตรงจุดนี้นะครับ ดีงามมาก ได้ wireless charger หนึ่งจุดนะครับ อยู่ทางอยู่ทางด้านนี้นะ กุญแจก็เป็นตามมาตรฐานแล้วอ้อและที่สมัยก่อนที่มีกุญแจที่มีที่มีพวกชิปเยอะๆ มีจออะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องละ เพราะว่าเขามีตัวแอปพลิเคชัน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ คุณสามารถสั่งการ ควบคุมรถผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ ตัว M เนี่ยเขาก็จะได้ตัวชุดตกแต่งที่เป็นลายคาร์บอน Kevlar เสริมเข้ามา ชุดลำโพง และระบบเครื่องเสียง Bowers and Wilkins นะครับ ตัวนี้ก็อลังเลย เสียงอลังดีมากนะครับ เบาะที่นั่งใหญ่มาก คนตัวใหญ่นั่งสบายแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ส่วนคนไซส์ผมนี่ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าถามถึงความโอบกระชับไม่ค่อยโอบเท่าไหร่นะ เพราะเน้นในเรื่องของความสบายนะครับ เอาละคร่าวๆประมาณนี้สำหรับภายในห้องโดยสารแล้วเดี๋ยวเราไปขับขี่กันนะครับ
บอกตามตรงหลังจากทดลองขับเขามา หนำใจแล้วเนี่ยนี่คือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ผมไม่เคยเจอแบบนี้มานานมากนะครับ ขับขวดสนุกมาก เป็นรถไฟฟ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ทำออกมาแล้วยังคงความเป็น ดี เอ็น เอ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไว้ได้อย่าง ครบถ้วนจริตความรู้สึกต่างๆ นี่คือใช่มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะจังหวะนี้จังหวะเร่งความเร็วสูงขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะมีเสียงวืบด้วย การเข้าโค้งการใส่ในโค้งต่างๆนี่ถือว่าเนียนเป็นรถที่ขับเนียนมากๆ ถูกจิตถูกใจถูกจริตนี่ยังไม่ได้บรรยายอะไรเลยนะ จะเชียร์ให้ซื้อซะแล้วเล่าแบบนี้แล้วกันครับ จากที่ได้ขับใช้งานในเมืองมาก็รถไฟฟ้ามันมีจุดเด่นตรงจุดนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็คือขับง่ายๆขับสบายๆเลย แต่พอได้ ขับออกต่างจังหวัดครับ วันนี้มาลองแบบ มาที่ฉะเชิงเทรานะ คือ ถนนเนี่ยเป็นถนนแบบเนี่ยฮะสองเลนสวนกัน ทางก็เนี่ยแย่ๆหน่อยอ่ะอย่างที่เราคุ้นเคยมันจะเป็นแบบวับวับวับแบบอย่างเงี้ยเนี่ยคุณน่าจะเห็นอยู่การเขย่าของตัวผมการขยับ ของตัวรถเองอะไรพวกเนี้ยไม่รู้สึกว่าแย่เลยตัวช่วงล่างเนี่ยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะ ยางแม้จะบางนะ แต่ว่ามาดีฮะไม่ได้รู้สึกว่ามันขับแล้วกระด้างนะรถมา โทนค่อนข้าง firm เลยแล้วแรง ช่วงล่างที่ว่า firm เนี่ยอยากให้ลองมานั่งกันดู ช่วงล่างนี้คือ งานเนียนมากเนียนจริงๆ ด้วยความที่ เป็นรถไฟฟ้ามีแบตเตอรี่อยู่ใต้ท้องทำให้ค่า ซี จี หรือ Center of Gravity เนี่ยอยู่ค่อนข้างต่ำทำให้การทรงตัวต่างๆอะไรมันดีขึ้นกว่า รถที่ใช้เครื่องยนต์อยู่แล้วเพราะรถที่ใช้เครื่องยนต์อ่ะมันมีน้ำหนักถ่วงอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์ซึ่งอยู่ทางด้านหน้านะครับ แต่ตัวนี้น้ำหนักถ่วงอ่ะมันมาอยู่ใต้เบาะ ใต้พื้นทั้งหมดเนี่ยมันจะเนียนกว่าเวลาที่ขับด้วยความเร็วสูงเวลาเข้าโค้งอะไรพวกนี้ครับเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของ โครงสร้างความแตกต่างระหว่างตัวรถที่ใช้เครื่องยนต์กับรถที่ใช้แบตเตอรี่พอ ซี จี ต่ำการทรงตัวอะไรมันดีแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการ set up พวกช่วงล่างและตัว body ต่างๆพวกนี้ซึ่งมันจะแตกต่างจากเจ้าตัว ไอ เอ็กซ์ สาม นะครับ ไอ เอ็กซ์ สาม โฉมปัจจุบันน่ะตัวโครงสร้างตัวถังเขาอ่ะไม่ได้พัฒนามาเพื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะมีแบตเตอรี่ ผนึกอยู่กับตัวถังเนี่ยนะ ไอ เอ็กซ์ สาม นั้นเขาเป็นการดัดแปลงมาจากตัวโครงสร้างแชสซีของตัวรถที่ใช้เครื่องยนต์ธรรมดา เพราะฉะนั้นการ balance ต่างๆ อะไรจะแตกต่างกันไป แต่พอเป็นเจ้า ไอ ห้า คันนี้ครับ โครงสร้างพื้นฐานพัฒนาขึ้นมาบนแพลตฟอร์มของรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ การกระจายน้ำหนัก การยึดเกาะจุดต่างๆ การ set up ต่างๆ เนี่ย มันจะคำนึงถึงความสมดุล มันจะมีความสมดุลที่มากกว่า รถที่มีโครงสร้างพื้นฐานเดิมมาจากรถที่ใช้เครื่องยนต์นะครับ เนี่ยพอ บี เอ็ม ทำมาแล้วแบบ โหมันทำมาดีจริงๆ เนี่ยถูกจิตถูกใจมาก ขับแล้วแบบ มีความสุขครับ บอกเลยว่ามีความสุขเนี่ยยิ่งมาขับมาทางยาวๆแบบนี้นะ เราก็ ขับไหลลื่นแล้วสไตล์ผมเป็นคนชอบขับเอง อันนี้ เข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะลองนั่งทางด้านหลังให้ดูว่าเป็นยังไง เพราะโดยปกติเนี่ยซีรีส์ห้านั่งทางด้านหลังเนี่ยจะสู้เจ้า E-Class ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าพอมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่แน่ เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาจากเจ้าตัว ไอ เจ็ด แล้วนะครับ ไอ เจ็ด นั้นมาดีจริงนะครับ ไอ เจ็ด นี่คือแบบว้าวเลย ผมเห็นแล้วผม ลองนั่ง ไอ เจ็ด แล้วประทับใจ คือ ไอ เจ็ด เนี่ยความที่เขา body มันใหญ่ เวลาการขับการเปลี่ยนเลนกันอะไรเงี้ยมันมีการโยนตัวที่มากกว่า แต่พอเป็น ไอ ห้า ปุ๊บ body มันเล็กลง เฮ้ยมัน มันดีเลยอ่ะ มันสมดุลนะครับ ก็เลยจะชอบมากกว่า ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะนั่งทางด้านหลังให้ดูนะ แต่ว่าตอนเป็นคนขับนี่คือแบบ ดีมาก ดีงาม อยากให้คุณได้มาลองขับกันดูนะครับ มันมีความแตกต่างจริงๆ แต่แน่นอนครับ หลายส่วนใน feeling การขับมันดี แต่มันก็จะมีเรื่องของการที่เขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า สิ่งที่คุณต้องตระหนักก็คือเวลาเราจะไปไหนเราต้องวางแผนนะครับ เนี่ยอย่างผมมาเนี่ยผมก็ต้องวางแผนนะ ว่าผมจะไปแล้วกลับถึงหรือเปล่า วันนี้ขับมา หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรแล้ว ใช้ไฟไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วไฟตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีก หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับถึงกรุงเทพไหวหรือเปล่า ตายกลางทางไหมอะไรเงี้ย จากประสบการณ์ส่วนตัวระยะของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเชื่อถือได้นะครับ ต่อให้ศูนย์แล้วก็ยังมีค่า Safety Factor ช่วยนะครับ ยังไงลองดู มาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆกันครับ ที่เห็นผมขยับมือแบบนี้ครับ นี่คือ Gesture Control เขามีด้วยนะ
Ahead of the year twenty
นี่ มาแล้ว เห็นไหมขยับแค่สองนิ้วอย่างเมื่อกี้ แค่นั้นเอง คือขยับเหมือนที่ผมขยับธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ตั้งใจด้วย เปิดเสียงได้เลย แล้วก็ถ้าหมุนแบบนี้ก็คือปิด หมุนแบบนี้ก็คือเปิดเสียง
The event
เนี่ยนะ เห็น ไหม
saw the comment.
ง่ายๆแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะออกไม้ออกมือมากไม่ได้ครับ Gesture Control เขาทำงานอยู่ ส่วน การใช้งานฟังก์ชันบนหน้าจอแบบนี้ครับ ก็ง่ายดี มีแอปพลิเคชันเยอะมากนะครับ ต้องค่อยๆทำความคุ้นเคยกันสักนิดหนึ่งนะครับ กลับมานี่หน้าจอปกตินะครับ ก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกให้ใช้งานได้นะ แล้วก็มีส่วนของฟังก์ชัน iDrive พวกนี้นี่ครับ นี่นะ นี่เห็นไหมอุณหภูมิก็แค่กดแค่นี้ก็รู้แล้วว่า วันนี้อุณหภูมิเราจะอยู่เท่าไหร่เนี่ยสูงสุด สามสิบห้า ชอบตรงที่มีปุ่ม พวกนี้ครับ ปุ่มเปิดปิดเสียง ปุ่มเลื่อนสถานีวิทยุแบบที่ยังเป็นปุ่มแบบอนาล็อกอยู่ ก็เป็นเหมือน shortcut ให้เราใช้งานง่ายขึ้น นะครับ อันนี้ดี แต่ไอที่ไม่ก็ไม่ชอบดีกว่า ที่ไม่ชอบคือ วัสดุที่เป็นสีดำ piano black แบบเนี้ยเนี่ยฮะ ตอนนี้ขับอยู่ตอนกลางวันอย่างเงี้ย มาเลยครับ เข้าตาเลยเหลี่ยมเนี้ยเข้าตาผมพอดีนะครับ มันรบกวนการขับขี่ เพราะเมืองไทยเราแดดแรงมากนะครับ คือถามว่าสวยไหมสวย แต่ว่าพอมันอยู่ในตำแหน่งแบบเนี้ย มันเข้าตาพอดีเลยไง แล้วมันดันบีซะเยอะชั่วเยอะเลยด้วย พวงมาลัยมาในส่วนของฟังก์ชันข้างด้านหน้าแบบนี้กันบ้าง พวงมาลัยมี center mark ให้ด้วย เพราะตัวนี้เป็น m หกสิบ เนาะ มากับรหัสตัวแรงอย่างนี้ ก็มันช่วยให้เรา ไม่หลงทิศเวลาขับด้วยความเร็วสูงนะนี่เรามี center อยู่เวลาที่เราเลี้ยวอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีเราจะหลงว่าเอ๊ะล้อเลี้ยวคืนกลับมาหรือยังพอมี center mark แบบนี้ก็ช่วยเราได้ Head up display ขอบควบคุม สั่งการปรับเปลี่ยนได้จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้เห็นง่ายชัดดีนะครับ ตัวระบบการแสดงผลบนหน้าจอแบบนี้ กลางคืนนี่จะชัดมากนะครับ กลางวันที่ตัวหน้าปัดตรงนี้ครับ ก็ชัดดีมีให้เลือก สาม รูปแบบนะครับ หลักๆนี่อันนี้เราแอบเร่งความเร็วกันนิดนึงนะ เนี่ย ดูดิบอกแล้วว่าช่วงล่างเขาเซ็ตมาดีมากๆครับ พอเซ็ตมาดีเนี่ยเราขับแบบเรื่อยๆเอื่อยเผลอๆไปก็จะทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบง่ายๆแบบ ไม่รู้ตัวเลย คือเป็นรถที่ขับเร็วนะ แต่เราไม่รู้สึกว่าเร็วเลย นี่ ระบบช่วยเบรกเขามี เขามีช่วยเลย พอมีรถ อยู่ข้างหน้านะ เขาชะลอความเร็วให้เราทันทีเลยนะ อ่า อันนี้ผมไม่ได้เปิด Adaptive ด้วยนะ อันนี้คือตัว Front Collision Warning มันอยู่กับกล้องที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ มันเป็นตัวช่วยพวกระบบเสริมความปลอดภัยสมัยนี้ครับ อย่างคันนี้ถือว่าเป็น เอดาสชุดใหญ่ นะครับ มีชุดใหญ่ชุดกลางชุดชุดเล็กง่ายๆเนี่ยเนี่ยชุดใหญ่นะครับ สามารถที่จะ เบรกให้เราได้เลยนะครับแต่อันนี้เขาจะแบบเหมือน predict อะชะลอช่วยชะลอให้ด้วยนะครับ อีกปุ่มหนึ่งที่ที่เด็ดคือปุ่ม boost ที่มือซ้ายผมนี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้ มีเอาไว้เวลาที่เราจะเร่งแซงแบบฉุกเฉิน ตรงเนี้ย เขาจะ boost แรงบิดสูงสุดขึ้นมา สิบ วินาที ดึงกันแบบหลังติดเบาะหงายหลังเลยใช้มาหลายรอบแล้ว ขออนุญาตไม่ใช้ให้ดู ตอนนี้ขับอยู่บนถนนหลวงแบบนี้ก็ แล้วรถค่อนข้างเยอะมันจะอันตรายนะครับ เนี่ยแล้วพอเราเข้าใกล้นะเขาก็จะมีสามเหลี่ยมโผล่ขึ้นมาเตือนว่าเออเราขับใกล้คันหน้า แล้วถ้าเรายังขืนใกล้เข้าไปอีก ทีนี้จะเป็นรูปรถเลยรูปรถลอยออกมาป๊บ เตือนเรานะครับนะอันนี้คือเหมือนกับว่าเอ้ยอย่าจี้คันหน้ามากจนเกินไป
นะครับ อ่า นี่ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันดีๆ ที่ใส่เข้ามาให้แล้วผมรู้สึกว่า อืม อันนี้ดี แต่สิ่งที่ดีที่สุดและชอบที่สุดของเจ้า ไอ ห้า ก็คือความรู้สึกในการขับขี่ครับ เป็นรถที่ผมขับแล้วมีความสุขมากๆ เหลือรอขับซีรีส์ห้า คือคือพอเป็น ไอ ห้า มันขับดีแบบเนี้ยซีรีส์ห้า ต่อให้ดีอ่ะ มันจะทำยังไงให้ดีกว่ายากมากเลยนะ ตัวเนี้ยเมื่อเทียบกับ ไอ เจ็ด อ่ะ ถ้าคุณเคยดูคลิปเก่าผมที่รีวิวเจ้า ไอ เจ็ด ไว้ค่อนข้างชมเยอะมากนะครับ เพราะว่าช่วงล่างทำมาดีมาก เช่นเดียวกัน เจ้า ไอ ห้า ก็ทำมาดี แล้วมันดันดีกว่า ไอ เจ็ด ตรงที่พอรถมันเล็กกว่าครับ ความคล่องตัวการขับขี่การโยนตัวอะไรต่างๆเนี่ย มัน smooth กว่า มันเนียนกว่า ไอ เจ็ด อะต้องยอมรับว่ามันใหญ่ เพราะฉะนั้นพอมวลใหญ่ปุ๊บเวลาที่เราเปลี่ยนเลนเวลาที่เราขับด้วยความเร็วสูงๆอะไรเงี้ย แรงเหวี่ยงแรงดึงมันก็จะมีมากกว่า แต่พอเป็น ไอ ห้า ปุ๊บเนี่ยไซส์มันพอดี ก็ใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่เถอะทะอยากลอง ไอ สาม ถ้าเป็นซีรีส์สามที่เป็นเวอร์ชัน ev โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงครับ ตอนนี้ก็คือผมขับมา ระยะทางบอกเลยว่าเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ด กิโลเมตรนะครับกำลังขับเข้าเมืองอยู่ แต่ถ้ามองไปดูที่แบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลายคนใจตะปุ้มตะป่อมแล้ว รู้สึกแบบว่า โอ้โห จะไหวหรือเปล่า นะครับ ก็บอกอย่างนี้ละกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใจคอไม่ดีแล้ว แต่จากที่ได้ลองรถมาเยอะๆ อุ่นใจได้ เชื่อมั่นในระยะทางได้ ผมรู้จุดหมายปลายทางของผมว่าจะถึงที่หมาย มีที่ชาร์จ อยู่ตรงไหน กี่กิโลเมตร พอถึงการใช้งานจริงเนี่ย ขอให้มั่นใจได้เลย อาจจะมีคลาดเคลื่อนไปบ้าง อยู่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอุ่นใจ คือผมรู้แล้วว่าไม่ถึง สามสิบ โล ผมจะถึงจุดหมาย ระยะทางของผม ผมมี spare ไว้ เก้าสิบ โล อุ่นๆเลย หลายคนอ่ะเห็นแบตแบบเหลือ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใจคอไม่ดีนะ ก็ขอให้เชื่อมั่นในการคำนวณของตัวรถยนต์ โดยเฉพาะของ บี เอ็ม นะ ส่วนแบรนด์อื่นเนี่ย บางแบรนด์เชื่อมั่นได้ บางแบรนด์นี่ก็ขออนุญาตละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางนะครับ แบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สบายสบายบอกแล้ว ระบบอ่ะเขาคำนวณไว้ให้ ค่อนข้างแม่น ถ้าเรารู้ระยะทางของเราเราจะไม่ต้องกังวลเลย เมื่อกี้ผมยังอยู่ที่สุวรรณภูมิอยู่เลยนะ นี่ผมเข้ามาถึงสุดท้ายที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ แน่นอนว่าเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตอนที่เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ่ะ ทุกคนก็ต้องนึกในใจแล้วว่า โอ้โห ว่าเสียวเหมือนกันเนาะ แต่ว่าผมไม่เสียวครับ แต่ว่าต้องแม่นนะ คุณต้องรู้ Google ก็แม่นแหละ แต่คุณต้องรู้ระยะทาง ว่ากี่กิโลเมตรถึง แล้วก็มาดูว่าระยะที่เขาแจ้งบนตัวหน้าปัดเนี่ยเท่าไหร่ถึง แค่นั้นเอง ง่ายๆ แต่ต้องวางแผน และต้องประเมินให้ถูก เพราะอีกอย่างหนึ่งเกือบลืมพูด คือก็พูดกันเกือบทุกคลิปนะ สองเรื่องสำคัญเลย หนึ่ง ระยะทางที่เราบอกเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะมันแปรผันตาม เท้าของเรา ยิ่งกดคันเร่งมากยิ่งกินมากเหมือนรถน้ำมันครับกดคันเร่งหนักก็จะกินน้ำมันเยอะกดคันเร่งเบาๆไหลๆเนียนๆก็กินน้ำมันน้อยเช่นเดียวกันรถไฟฟ้าถ้าคุณกดคันเร่งหนักมันก็จะกินไฟเยอะแต่ถ้าคุณกดเนียนๆเบาๆขับช้าๆไปเรื่อยๆมันก็กินไฟน้อยได้ระยะทางวิ่งเยอะ คอนเซปต์เดียวกัน แต่อีกเรื่องหนึ่ง ที่ต้องย้ำกันมาตลอดนะครับก็คือเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันแบบในเมืองอย่างนี้เจอรถติดหนักๆกินไฟไหม คนที่ใช้อยู่จะรู้ไม่กินคนที่ดูผมอยู่บ่อยๆจะรู้ว่ามันไม่กินนะครับไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกลัวเลยมันกินน้อยกว่ารถที่ใช้น้ำมันเยอะเลยนะครับดังนั้น ผมจะเชียร์เสมอ นะ
เพื่อรับบัตร กรุณาขอบคุณค่ะ ขอบ
เนี่ยกล้องวับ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 เลยพอเข้ามาเบียดเบียดใกล้ๆแบบนี้อ่ะ ดังนั้นบอกเลยถ้าคุณใช้งานในเมืองเป็นหลักเยอะๆผมก็จะเชียร์ให้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าครับเพราะมันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้จริงหรือถ้ายังกลัวรถไฟฟ้าอยู่ผมก็จะเชียร์ไปใช้ไฮบริดตัวที่เป็น plug-in hybrid อันนั้นก็ตอบโจทย์นะใช้งานในเมืองแล้วก็วิ่งทางไกลได้อะไรแบบนี้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องแลกนะยังไม่มีอะไร perfect ในช่วงเวลานี้เพราะนี่คือช่วงของการพัฒนาเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีนะครับก็ รอกันนิดนึงเรายังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของเทคโนโลยีจะไปทางไหนอย่างไรนะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ไม่แน่ใจนะว่า จะเห็นกันชัดๆหรือเปล่านะเพราะเข้ามาอยู่ในลานจอดรถแล้วนะครับมีคำถามอะไรทิ้งไว้เลยนะครับอยากแนะนำอะไรเราก็บอกกันมาได้สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ